สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชุมนุมเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับมีประเด็น เรื่องที่ศาลอุทธรณ์ ตัดสินประหารชีวิตบรรยินกับมืออุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะฮะ คือศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษประหารชีวิตบรรยินกับมือฆ่าอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา ส่วนจำเลยที่เหลืออีกสี่คนนะครับก็ติดคุกตลอดชีวิตแล้วก็ยกฟ้องจำเลย นะครับ บางข้อหาเล็กๆนะฮะ ทีนี้ตามรายละเอียดเนี่ยคือว่าที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางศาลนัดฟังคำพิพากษา อุทธรณ์คดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาอดีตเจ้าของสำนวนโอนหุ้นเสี่ยชูวงศ์นะครับเป็นหมายเลขนำด้วยนะครับที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตสาม นะ ซึ่ง ได้มีการยื่นฟ้องพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับ แล้วก็พวกอีกหลายคนนี่นะฮะ ในความผิดเก้าข้อหาฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือว่าเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองแปดเก้าฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยว หรือกักขังผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ก็เป็นเหตุให้ผู้ถูกเอาตัวไปถึงแก่ความตายนะครับมาตราสามศูนย์เก้า สามหนึ่งสาม ฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาตราสามหนึ่งศูนย์ ฐานร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่สามคนขึ้นไป มาตราหนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์ ฐานเป็นซ่องโจรนะครับโดยสมคบกันเพื่อกระทำผิดที่มีระวังโทษประหารชีวิตมาตราสองหนึ่งศูนย์ ฐานร่วมกันพยายามข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป มาตราสองหนึ่งสามฐานร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการตายและสาเหตุการตายมาตราหนึ่งเก้าเก้า นะฮะฐานร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นเพื่ออำพรางคดี คือคดีนี้นะครับศาลชั้นต้นก็พิพากษาเมื่อสิบห้าธันวาคมปีหกสามว่าจำเลยเนี่ย ที่หนึ่งก็คือว่ามีความผิดฐานร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ ผู้อื่นจนถึงถึงแก่ความตายนะครับลงโทษประหารชีวิต ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามปอาญามาตราสองแปดเก้าวงเล็บสี่วงเล็บเจ็ด ลงโทษประหารชีวิตนะครับฐานแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานจำคุกหนึ่งปีสวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานจำคุกหนึ่งปีซ่อนเร้นทำลายศพจำคุกสี่ปีแต่จำเลยที่หนึ่งให้การเป็นประโยชน์ลดโทษหนึ่งในสามทุกข้อหาคงจำคุกจำเลยที่หนึ่งทั้งสิ้นตลอดชีวิตสถานเดียวนะฮะ ส่วนจำเลยที่สองครับมีความผิดฐานสนับสนุนให้กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตแต่ให้การเป็นประโยชน์ก็ลดโทษเหลือจำคุกสามสิบสามปีสี่เดือน จำเลยที่ สี่ถึงหก นะครับมีความผิดฐานร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเรียกค่าไถ่ ลงโทษประหารชีวิตแต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตโดยจำเลยที่หนึ่ง ให้นับโทษต่อจากคดีโอนหุ้นจำคุกแปดปีของศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับจำเลยที่สามนะฮะกระทำผิดฆ่าโดยไตร่ตรองนะครับก็คือว่าเป็นคนลงมือ พิพากษาประหารชีวิตและกักขังหน่วงเหนี่ยวให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพิพากษาประหารชีวิตให้การเป็นประโยชน์ลดเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ต่อมาคือโจทก์ร่วมจำเลยที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ยื่นอุทธรณ์ครับจำเลยที่สามเนี่ยไม่อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบตรวจสำนวนประชุมปรึกษาและพฤติการที่มีการเตรียมอุปกรณ์การเผาทำลายศพในสถานที่ที่ยากแก่การรู้เห็นของบุคคลอื่นไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะลักพาตัวผู้ตาย บ่งชี้ให้เห็นถึง ความชัดเจนนะครับว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าผู้ตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แล้วเพื่อปกปิดการกระทำความผิดอื่นหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้กระทำเอาไว้ ตั้งแต่ต้น จำเลยที่หนึ่งก็คาดการไว้แล้วว่าผู้ ต้องหาจะต้องขัดขืน นะครับไม่ให้มีการนำตัวผู้ตายไปโดยง่าย หากว่าผู้ตายขัดขืน นะครับแล้วก็มีการใช้กำลังบังคับหรือว่าประทุษร้าย ผู้ร้ายโดยใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเพื่อให้ผู้ตายยินยอม ให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเอาตัวผู้ตายไป ฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่งใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตายโดยเจตนา เล็งเห็นผลประกอบกับจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าผู้ตายมาตั้งแต่แรก ต่อมาจำเลยที่หนึ่งและที่สามนำผู้ตายไปเผาในสถานที่ที่ว่าเตรียมการเอาไว้ การตายของผู้ตายจึงเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของจำเลย ที่หนึ่งและที่สาม พยานหลักฐานของโจทก์เนี่ยมีน้ำหนักเพียงพอให้รับฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สามร่วมกันฆ่าผู้ตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แล้วเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือว่าเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ให้พ้นจากอาญาในความผิดอื่น ที่ได้กระทำไว้ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น เมื่อจำเลยที่หนึ่งลักพาผู้ตาย เพื่อที่จะให้ผู้ตายต่อรองให้โจทก์ร่วมพิพากษายกฟ้อง ถือได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยลงมือกระทำโดยลักพาผู้ตายโดยมีเจตนาพิเศษเพื่อจะเรียกค่าไถ่ ซึ่งครบองค์ประกอบความผิดแล้วจำเลยที่สองมีส่วนกับจำเลยที่หนึ่งและที่สาม สะกดรอยติดตามความเคลื่อนไหวของโจทก์ร่วมและผู้ตายในวันเกิดเหตุจำเลยที่สองก็ยังขับรถยนต์พาจำเลยที่หนึ่งที่สามกับที่ห้าจากจังหวัดนครสวรรค์มาที่บ้านเลขที่แห่งหนึ่งแล้วก็ขับรถยนต์จากจังหวัดนครสวรรค์ไปรอจำเลยที่หนึ่ง และที่สามกับพวก โดยทราบว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สามมีเจตนาจะลักพาตัวผู้ตาย เป็นการสนับสนุนจำเลยที่หนึ่งกับพวกกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้ตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือว่าเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้และเพื่อให้ได้ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใดเป็นเหตุให้ ผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือว่าผู้ถูกกักขังถึงแก่ความตาย นะรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่เป็นรายงานล่าสุดนะครับที่มีงาน รายงานออกมานะครับ อ่ะ เป็นความคืบหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับทั้งในสื่อ โซเชียลอย่าง YouTube นะฮะแล้วก็ช่องทางอื่นที่ผมได้มีการรายงานไปนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ